ครับกราบเรียนท่านเรวัตอารีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ผมในนามของ หัวหน้าหน่วยตรวจสอบภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเครือข่ายป้องกันการทุจริต องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตปีงบประมาณ 2567 นะครับก็ผมขอเรียนความเป็นมาของโครงการโดยสังเขปนะครับ ซึ่งภายใต้บริบทของประเทศไทยนะครับที่ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและสลับซับซ้อน ทำให้กระบวนการพัฒนาด้านต่างๆของประเทศขาดความสมดุลและก่อให้เกิดสภาพปัญหาที่ต่อเนื่องกันหลายด้านนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งสะสมกันมานานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และก็ส่งผลกระทบต่อสังคมในภาพรวมโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจการเมืองและความมั่นคงของประเทศ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลและแผนเชิงรุกการต่อต้านการทุจริต ในแนวทางการปลุกจิตสำนึกของจังหวัดภูเก็ตและก็สร้างความตระหนักรู้กระบวนการตรวจสอบเฝ้าระวังเชิงรุก องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจึงได้ดำเนินโครงการอบรมสัมมนาในวันนี้และก็ได้เปิดโอกาสให้เครือข่ายของทุกภาคส่วนนะครับได้มีโอกาสมีความรู้มีทักษะรวมทั้งความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ พร้อมทั้งร่วมกันต่อต้านการทุจริตกลโกงทุกรูปแบบเพื่อสร้างให้สังคมมีคุณธรรมมีความ พอเพียงมีจิตอาสา ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับก็ระดมความคิดเห็นปลูกจิตสำนึก นะครับต่อต้านการป้องกันการทุจริตอย่างยั่งยืน 2. เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ปัญหาต่างๆของการทุจริต 3. เพื่อนำความรู้และทักษะ เผยแพร่ปลุกจิตสำนึกให้กับเด็กเยาวชนในทุกภาคส่วนนะครับได้รับทราบ และมีการตื่นตัวในการต่อต้านการทุจริต 4. เพื่อบูรณาการร่วมกับ การระหว่างองค์กรปกครองท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ตและทุกภาคส่วนต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบทำให้เกิดพลังร่วมในการต่อต้านการทุจริตนะครับเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์มากยิ่งขึ้น จากเหตุผลดังกล่าวนะครับหน่วยตรวจสอบภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจึงได้มีการดำเนินการโครงการซึ่งมีผู้เข้าร่วมจำนวน 150 คนประกอบไปด้วยข้าการพนักงานบุคลากรทางการศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตข้าการพนักงานขององค์กรปกครองท้องถิ่นในพื้นที่และเครือข่ายภาคประชาชน ซึ่งการเข้าร่วมครั้งนี้ได้มีการจัดทำโครงการโดยได้รับการอนุเคราะห์จากวิทยากรจากสำนักงานปวช.
ท่าน อภิชาติบุญยธัญพงศ์ผู้อำนวยการสำนัก บริหารงานกลาง และท่านดร.ธรรมนูญคงรัตน์ผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันทุจริตในภาครัฐของปวท.เขต 8 นะครับ มาให้ความรู้ในการใช้มาตรการป้องกันเพื่อลดปัญหาการทุจริตและหัวข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งถ่ายทอดประสบการณ์ให้แก่ผู้เข้ารับการอบรมได้มีการตระหนักรู้ให้เกิด การทำทุจริตในเรื่องต่างๆลดลงหน่วยตรวจสอบภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตคาดว่า ผลการอบรมครั้งนี้จะส่งเสริมให้เกิดการร่วมมือทั้งเครือข่ายขององค์กรปกครองท้องถิ่นเครือข่ายประชาชนโดยเน้นการมีส่วนร่วม และร่วมมือทุกภาคส่วนเฝ้าระวังการทุจริตทุกรูปแบบเพื่อให้จังหวัดภูเก็ตนั้นมีความโปร่งใส นะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมการอบรมกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานให้ข้อคิด แนวปฏิบัติที่จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานกล่าวเปิดการอบรมต่อไปกราบเรียนเชิญครับ
ต้องขอขอบคุณ ท่านยงยุทธนะครับ ซึ่งเป็นแม่งาน ในการ จัดงาน ประชุมสัมมนาในวันนี้ เมื่อกี้ก่อนที่ผมเข้ามาผมเองก็ได้ฟัง ท่านอภิชาตินะครับ ซึ่ง ผมเข้ามาก่อนสัก 20 นาทีก่อนจะมาทำพิธีเปิด <coughs> ก็ได้ฟังความรู้จากท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านอภิชาติเป็นอย่างสูง ซึ่งวันนี้ ตามที่ท่านยงยุทธได้บอกกล่าวไว้ว่าไม่ใช่เฉพาะ เป็นเจ้าหน้าที่ของอบจ.จะเป็นเจ้าหน้าที่จากท้องถิ่นต่างๆ ทั้ง 18 ท้องถิ่น แล้วก็บวกด้วยกับพี่น้องประชาชน ซึ่งให้ความสนใจวันนี้มี walk in เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ สื่อมวลชนที่มาในวันนี้ ผมเอง ที่มา ไม่ได้สายนะครับ แต่ว่าเมื่อเช้านี่ตามภารกิจผม เนื่องจากว่า ไม่มียุคไหนที่การทำงาน ของอบจ.ยุคนี้ที่ผมเป็นผู้บริหารอยู่พร้อมด้วยสมาชิกสภาจังหวัดและเพื่อนข้าราชการ แล้วก็จัด อบรม ให้กับนักเรียนนักศึกษาภายทางออนไลน์ ซึ่งวันนี้ทาง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัว มาเป็นแม่งานบวกกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เมื่อเช้าก็ได้รับ การ สนใจจากนักเรียนโรงเรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษา ประมาณ 500 กว่าคนนะอยู่หลายโปรแกรมที่มาเรียนอยู่ แล้วก็มีวันนี้นอกเหนือจาก ที่พวกเราทางพิธีกรได้แนะนำไปนั้น เดี๋ยวทุกท่านว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมปกติมีปลัดรองปลัด มีผอ.สำนักช่าง มีผอ.อื่นๆน้อยกว่าปกติ วันนี้ต้องยอมรับว่าทาง ปลัดนั้นไปราชการต่างจังหวัดพร้อมกับรองปลัดแล้วก็กองอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ของ สมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้นะครับ พร้อมด้วยสมาชิกสภาจังหวัด ไปกันพอสมควร ส่วนผมนั้น <coughs> ปกติต้องไปด้วยครับ แต่ว่าด้วยภารกิจในจังหวัดภูเก็ตนั้นเยอะมาก ซึ่ง ถ้ามอบหมายแล้วเนี่ยไม่น่าจะดีนะครับ ซึ่งอย่างวันนี้ ทางท่านอภิชาติเนี่ย มาจากกรุงเทพมหานคร ผมเชื่อว่าท่านเองก็มีภารกิจมากมาย ซึ่งที่จะต้องทำอยู่ในหน้าที่ของท่าน แต่ว่าท่านให้โอกาส แล้วก็เพื่อจะมาเป็นองค์ความรู้สำหรับพวกเรา วันนี้ไม่เหมือนวันอื่นๆที่เราเกิดอบรม วันอื่นๆนี่มีทั้งสนุกสนานเฮฮา วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนนั้นตั้งใจฟัง ฟังแล้วบางคนก็ผมคิดตามไปด้วยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่น่าเป็นอย่างนี้ เอ๊ะ ทำไมมันเกิดอย่างนี้ได้ ผมบอกได้เลยว่า วันนี้ ถ้าเพื่อนข้าราชการรวมถึงตัวผมด้วยนะครับ เรื่องของเป็นนักการเมืองเนี่ย วันนี้หนึ่ง ถ้าเราไม่โลภ แล้วเราทำถูก ต้องถูกกติกา ถูกทุกสิ่งทุกอย่าง เขาบอกว่าถ้าถูกวันนี้วันข้างหน้าพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องกลัว ผมเองอยากจะกลับเรียนท่านอภิชาติว่า ผมมาทำงานนโยบายผมข้อแรกก็คือว่า ให้กับเพื่อนข้าราชการว่าวันนี้ ท่านต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผมสั่งในสิ่งที่ผิด การสั่งที่ผิดนั้นเจตนาหรือไม่เจตนานั้นบางครั้งผมไม่รู้กฎข้อระเบียบ ผมมาจากฝ่ายการเมือง ไม่ว่าผมไม่ว่าผู้บริหารสมาชิกสภานั้นไปบอกให้เพื่อนข้าราชการทำนั้น ถ้าผิดระเบียบขีดเส้นใต้ว่าห้ามทำ เพราะถ้าเพื่อนข้าราชการทำไปด้วย ผมก็จะโดนด้วยไปที่ปลายน้ำเช่นเดียวกัน ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำ ผมก็บอกเพื่อน ข้าราชการผมเป็นอย่างนี้มาเป็นเนืองนิดโดยมาตลอด แล้วก็วันนี้ผมต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ การคอร์รัปชันการป้องกันนั้นเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แต่บางครั้งบางคนจะไปคิดถึงเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียว เรื่องเวลาราชการด้วย ไปคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียวไม่ได้ บางคนเนี่ยบางหน่วยงาน นี่ผมไม่พูดถึงหน่วยงานไหนนะครับ ก็ งานราชการท่านก็รู้อยู่แล้ว 8.30 เลิก 16:30 น.ท่านเชื่อไหมบางคนเนี่ย มาสาย ทานข้าวก็ออกไปก่อนเที่ยง 3 โมงก็ไปแล้วไอ้นี่ก็ถือว่าใช้ไม่ได้เลย แต่อยากจะกราบเรียนท่านอภิชาติว่าสำหรับอบจ.นั้น ท่านไปเช็คได้เลยทุกเวลาทุกโอกาส ของผมไม่มีอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าผมมาทำงาน 7:15 น.หรือกลับบ้าน 18:30 น.ไม่ใช่ แต่ผมมาทำงานไอ้นี่ก็ต้องขอขอบคุณผอ.สำนักผอ.กองทุกกองด้วยผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่าให้ประชาชนฟัง ผมทำงานเสร็จบางทีเซ็นงานเสร็จหรือไปราชการหรือไปประชุมมาจากนอกบางทีงานสัก5 โมงเนี่ยผมจะต้องถามผอ.แต่ละกองเชิญท่านผอ.ผมบอกได้เลยผอ.ทุกกองในองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชิญมา5 โมงก็อยู่5 โมงครึ่งก็อยู่6 โมงก็อยู่ท่านไม่ปรบมือบ้างหรือครับ ผมเชื่อว่าผมมาใหม่ๆท่านผอ.คงจะอึดอัดพอสมควรอาจจะนายกลองของหรือลองอะไรไม่ทราบแต่ไม่ได้ลองครับบางทีพอเราเซ็นงานมาเซ็นเราติดแล้วเราก็ไม่อยากถามทางโทรศัพท์เราเชิญท่านมาท่านก็มาแล้วก็มาพูดคุยกันให้มีความเข้าใจ ไอ้นี่ก็จะเป็นผู้นำในเรื่องของทางด้านเรื่องของบริหารเรื่องเวลา เรื่องที่สองครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นไม่ได้ทำงานหน้าเดียว อยากจะกราบเรียนผมขอถือโอกาสนี้เป็นวิทยากรเล็กน้อยๆเพื่อจะบรรยายให้ท่านอภิชาติได้ฟังแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยครับ อย่างภัยทางออนไลน์นี่ใครไปนึกถึง วันนี้ภัยเหล่านี้เนี่ยภัยทางออนไลน์นี่ก็เรียกเป็นภัยเงียบ ท่านเชื่อไหมภัยเงียบจนถึงขั้นขนาดว่าเราจะหลับเราจะนอนต้องเอามาดูก่อน เราตื่นขึ้นมาเราต้องหยิบโทรศัพท์มาดูก่อนมันเข้าไปถึงห้องนอนห้องน้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภัยอันตรายมากที่สุดวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ทำเรื่องอย่างนี้เพื่อจะให้สังคมทุกสังคม ที่ได้มีการเรียนรู้และก็เป็นการป้องกันเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากนั้นท่านวิชาติครับ ผมเองไม่ได้ทำงานเฉพาะคนที่เลือกผมได้ คนที่เลือกผมไม่ได้ผมก็ทำมาแล้วยกตัวอย่างเช่น ผมไปงานที่ เรือนจำจังหวัดภูเก็ต ผมเองก็อย่างว่าครับได้มีโอกาส เข้าไป ดูข้างในแต่ไม่ได้เข้าไปเช็คอินนะครับ เข้าไปทำกิจกรรม ที่เรือนจำจังหวัดภูเก็ตหลายครั้ง ตั้งแต่ครั้งแรกปี 2514 ขณะนั้นพาเจ้าหน้าที่ไปประมาณ10 กว่าชีวิตไปทำอะไรท่านทราบไหมครับ ไปฉีดวัคซีนไปพ่นยาฆ่าเชื้อ เพราะในเรือนจำในขณะนั้นภายนอกไม่ทราบเริ่มระบาด จาก1 คน 2 คน 10 คนเป็น100 กว่าคนเป็น 200-300 คน แล้วนอกเหนือจากนั้นผมเองก็ได้มีโอกาสถาม ผู้บัญชาการเรือนจำว่า เวลาคนเข้ามาในเรือนจำแล้วเนี่ยสมมุติ100 คนเนี่ย เวลาถึงพ้นโทษออกไป100 คนเนี่ย คนเหล่านี้กลับมาอีกไหมครับกลับมาครับ มากกว่า 50% ผมต้องคิดต่อครับ คิดยังไงต่อครับ ก็ไปส่งเสริมอาชีพ ให้กับคนที่อยู่ในเรือนจำจังหวัดภูเก็ต และบางคนนึกไม่ถึงครับ อายุผมว่าประมาณสัก 30 กว่าปี ทั้งผู้หญิงผู้ชายในขณะนี้ที่ผมไปเจอในยอด 50 กว่าคนนะครับ ค้ายาเสพติด แล้วผมถามว่าน้องทำทำไม ทำแล้วอย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่น้อง เดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อน คนอื่นเขาเดือดร้อน มากที่สุด มันเป็นสังคมที่เป็นภัยเงียบเหมือนกันในเรื่องของยาเสพติด ผมทำงานแล้วก็กลับมาบอกเพื่อนข้าราชการผมก็อุดหนุนเงินไปที่เรือนจำ ปี 2515 500,000 66 600,000 ปีนี้ 67 700,000 ผมก็ยังดังบอกทางผู้บัญชาการเรือนจำว่าถ้าท่านดูแล้วเป็นประโยชน์ กับ คนที่ติดอยู่ในเรือนจำติดอยู่ในคุกนั้นผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะสนับสนุน วันนี้ ผมยังไม่ทราบว่าออกไปเท่าไหร่จะเข้ากลับมาเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าผลงานที่ผมทำนั้น ออกไปแล้วคงกลับมาน้อยที่สุด กลับวกมาประเด็นของเรื่องวันนี้โครงการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั้นพวกเราวันนี้ก็ ผมก็มีเจตนารมณ์ที่ อยากจะบอกกล่าวอยากจะส่งข่าวไปถึงพี่น้องประชาชนและชมรมสตรองที่อยู่ ในจังหวัดภูเก็ตด้วย อยู่ในยุทธศาสตร์9ด้าน ในด้านของธรรมาภิบาลด้านความโปร่งใสตรวจสอบได้นี่ผมก็อยู่ในยุทธศาสตร์ของผมวันนี้เลยจึงจะมีโครงการนี้ขึ้นมาผมเชื่อว่าวันนี้เป็นการเตือนสติสำหรับผมด้วยเป็นการเตือนสติสำหรับน้องๆเจ้าหน้าที่ด้วย ที่ผมบอกว่าวันนี้ทำให้ถูกต้องและวันพรุ่งนี้นั้นไม่ต้องกังวล ผมเองอยากจะกราบเรียนท่านอภิชาติว่าผมเองอยู่หลายตำแหน่ง เป็นทั้ง ตัวแทนพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก่อนมาเป็นนายกอบจ.ก็ไปเป็นเลขารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นมาแล้ว แต่เราอย่าไปโลภ เราอย่าไปเห็นเงินเห็นทองแล้วเราอย่าไปคิดสิ่งเหล่านั้นต้องกลับกระเป๋าเรา ถ้าเราไม่คิดอย่างนี้ท่านเชื่อผมดิ เรื่องอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นปปช.จะไม่มีการชี้มูล คุกวันนี้ถ้าบุคคลไม่ทำความผิดก็ไม่ได้ขังคนไม่ได้ขังใคร ถ้า เรายกตัวอย่างง่ายๆอย่างมาตรา112ที่คนส่วนหนึ่งที่ไม่เอาไม่ชอบแต่ผมบอกได้เลยว่ามาตรา112นั้นถ้าเราไม่ทำความผิดอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ไม่ต้องกลัว เมื่อเช้าก็เห็นข่าวทางทีวีขึ้นมา ว่าทางกระทรวงสาธารณสุข จะยกเลิก กัญชา เพื่อที่เป็นสันทนาการไอ้นี่ผมก็ไม่เห็นด้วยผมบอกท่านทั้งหลาย กัญชานั้นถ้าเธอทางการแพทย์นั้นผมเห็นด้วยเดี๋ยวนี้คนไปหันใช้ทางสันทนาการเยอะมากแล้วก็อย่างเมื่อเช้าเองก็ท่านก็เห็นแล้ว ไม่ทราบว่าจังหวัดไหนมีนักเรียน20กว่าคน คนขนยาบ้าขับรถยังไงก็ไม่ทราบ ชนเสยเด็กเสียชีวิตไป2คนเป็นภาพที่หดหู่มากที่สุดเช่นเดียวกันภัยยาเสพติดหรือภัยที่เราจะมาอบรมในวันนี้เกี่ยวเรื่องป้องกันกับปราบปรามก็เช่นกัน ภัยของการทุจริตนั้นก็เป็นภัยที่ทำให้ประเทศชาตินั้น ขาดความเจริญรุ่งเรืองถ้าวันนี้นั้นเราเองช่วยกันสอดส่งช่วยกันดูแลและส่งข่าวกันถึงหน่วยภาค ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าปปท.ปปช.นั้นผมว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรานั้นได้ คิดได้จรรโลงไปในคราวเดียวกันด้วยแต่ผมเชื่อว่ายุคของผมนั้นวันนี้ก็ต้องขอกราบเรียนท่านอภิชาติว่า ไม่ได้มาโอหังอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าผมก็บอกกับท่านตรงๆว่าชีวิตผมนั้นผมก็ไม่อยากเข้าไปที่เรือนจำเหมือนกันก็เตือนสติเสมอในขีดเส้นใต้ว่าลองทำเรื่องนี้ให้ถูกต้องก่อนความสุขใจแล้วก็ฝากท่านผอ.ที่มาด้วยวันนี้รวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาของเราเจ้าหน้าที่วันนี้ท่านมีโอกาส ได้มาฟังวิทยากรในการบรรยาย ท่านไม่เข้าใจท่านก็ต้องถามแล้วก็ผมก็เชื่อว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแต่จะทำให้ภูเก็ตดีขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจในการอบรมครั้งนี้นะครับบัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรและเลิกนะครับผมขออนุญาตเปิดโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเครือข่ายการป้องกันการทุจริตของการบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตประจำปี 2567 ครับขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านเรวัต อารีรอบนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นอย่างสูงครับ ก็ก่อนที่จะนะครับพบกับท่านผอ.ประชาติต่อนะครับกำลังมองมันเลยครับเมื่อกี้ก็จะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับถ่ายภาพนะครับร่วมกันนะครับ